วันหยุดยาวรอบนี้ผมไปเที่ยวแกรมเปียนส์นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ผมจะเล่าประสบการณ์การผจญภัย <laughs> หรือเปล่า มันก็แค่ไปแคมปิ้งแหละ มันถือว่าเป็นแคมปิ้งต้อนรับปี สองพันยี่สิบหก นะครับ จะเห็นว่านี่มีโมโม่มาด้วยนะครับ สมาชิกใหม่ของบ้านเรา แต่ว่าผมไม่ได้พาน้องไป <laughs> แคมปิ้งนะ พาไปฝากไว้ที่บ้านพี่สาวของซาร่า ซึ่งอยู่เขาอยู่แถววอริบี้ ก็จริงๆ ถ้าดูจาก map เนี่ย มันก็จะเป็นอารมณ์แบบ หนึ่งในสี่ หนึ่งในห้า ของระยะทางที่เราจะไปที่แคมปิ้ง เพราะนั้นเราก็ฝากไว้ เพราะว่าน้องยังเด็กนะ แล้วมา อ่า ตัวของซาร่าเขาก็เป็นห่วงว่าจะอยู่บ้านไม่ได้อะไรเงี้ย คือโจโจ้อยู่บ้านคนเดียว สอง วันได้อยู่ เรามีเครื่องให้อาหาร มีอะไรอย่างงี้เนาะ ก็อยู่ได้ เนี่ยก็จะไปกันที่ Halls Gap นะครับ ทีนี้มันจะเป็น มันเป็นตัวของ caravan park ซึ่งก็จะมีคนเอารถคาราวานเนี่ยมาจอดกันเต็มเลย มันก็จะมีตัว cabin ด้วยนะครับ แล้วอากาศก็ดีนะ มันช่วงที่ผมไปมันจะประมาณแบบ ยี่สิบ กว่า เกือบถึง สามสิบ แล้วก็กลางคืนเนี่ยหนาว หนาวจัด หนาวแบบ สิบ นิดๆอ่ะ โอ้โห อย่างหนาวเลย นี่ก็จะเห็นมีนก cockatoo เต็มไปหมดเลยนะครับ นกนี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญอยู่นะ แต่มันน่ารักนะ ตัวแม่งอย่างใหญ่เลย ตัวมันแบบตัวเท่าไก่อ่ะนะ แล้วก็มีเยอะมากเนี่ยครับ มันก็จะค่อนข้าง friendly นะ แต่ว่าอย่าทิ้งของไว้นะครับ เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเราดันไปทิ้งของไว้ ทิ้งเหมือนกับเรากินข้าวเสร็จใช่ไหม เราไม่ได้ทิ้งเรี่ยราด แต่ว่าเราแค่ไม่ได้เก็บเข้าไปในกล่องอะไรทุกอย่างไง มันก็มาทำลายล้างตอนเช้านะ ก็ต้องมาเก็บมันอีกทีหนึ่งนะ นี่ให้ดูบรรยากาศ camping area ของเรานะครับ เป็นไง ดูดีไหม อากาศดีด้วยนะ แล้วมันก็จะเห็นทิวทัศน์ทุกอย่างนะครับ ก็จะมีให้เขาจะมี facility ต่างๆนะครับ มีสระว่ายน้ำ มีอย่างเงี้ย เตาบาร์บีคิว ก็ อ่า วาง baking paper ไปก่อน แล้วเราก็สามารถทำบาร์บีคิวได้ นี่พี่ปาร์เกอร์เขาก็ทำหมักเนื้อมาเรียบร้อยเลย มันมีทั้งหมู มีทั้งเนื้อ มีทั้งไก่ ทั้ง sausage นะครับ ถือว่าหลากหลายมากนะ แล้วก็มาจุดไฟกัน ผิงไฟกันหน่อยนะ ที่นี่จะมีกฎก็คือ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มจะเป็น เขาบอกว่าให้เราใส่ฟืนสุดท้ายได้ แล้วห้าทุ่มก็คือต้องแยกย้ายกันนอน แล้วก็ห้ามใช้เสียงด้วยนะครับ นี่เราก็ เราก็มาชุมชุมนุมกันอย่างเงียบๆนะครับ มาเผามัชเมลโล่กันนะ ก็อร่อยดีนะครับ อ่า อยากถามทุกคนว่าทุกคนชอบความเกรียมระดับไหนครับ คุณชอบแบบยังขาวๆอยู่ หรือคุณชอบแบบดำๆไปเลย หรือคุณชอบแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่ของผมนะ ก็ตอนแรกก็เออ burn burn มาสักหน่อย เผาไปเผามาแม่ง <laughs> ไฟติดลุกเป็นสีดำเลย ก็กลางคืนนะครับ นี่ก็จะมีจิงโจ้ด้วย คือจิงโจ้เนี่ยเขาจะโรมมิ่งเขาจะแบบกระโดดไปกระโดดมาในแคมป์ได้เต็มที่เลย เราแค่อย่าให้อาหารเขาก็พอนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะติดติดมนุษย์เกินไป เนี่ยเขาจะมีแม่จิงโจ้มากับโจอี้นะ โจอี้ก็จะเป็น เราจะเรียกลูกจิงโจ้ครับว่าโจอี้นะ เนี่ยก็มาทั้งแม่ทั้งโจอี้เลยก็กระโดดไปกระโดดมาอยู่ในแคมป์นะครับ อยู่ในเต็นท์ก็จะแบบอารมณ์แบบ มันจะกระโดดมาตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ นี่เราไปลองคาเฟ่ด้วยนะครับ Paper Scissor Rock นะ เป็นอาหารแบบคาคาเฟ่ pub food อะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเขาเปิด
Over.
เปิดกี่โมงวะตอนนั้น สิบเอ็ดโมงว่าเที่ยงนี่แหละ คนก็จะไปรอกันเต็มเลย เพราะว่าเขาไม่รับ booking ต้อง
Cricket.
walk in เท่านั้น นี่บรรยากาศร้านมาดูกันหน่อยดีกว่า คนเต็มร้านเลย นี่ก็จะมีพวกเบียร์ต่างๆ ที่แบบว่าเป็นของ local อะไรเงี้ย เป็นของร้านเขาเอง จะมีทั้งเบียร์ มีทั้ง cider หลายอย่าง แต่ว่าผมไม่ได้ลอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
I want something on the tap.
เพราะว่าผมจะไป hiking ต่อหลังจากเนี้ย ก็เลยขอลองแค่พวกน้ำผลไม้นะครับ แล้วคือเหมือนเจอแจ็คพอตอร่อยมาก Apple Juice กับ โอ เจ นะครับ Orange Juice เนี่ย รสชาติดีเลย นี่สมาชิกทั้งหมดนะสี่คนลืมบอกเลย มีซาร่า มีแอมเบอร์นะครับ แล้วก็มีพี่ปาร์เกอร์กับเบนนะ ก็ไปด้วยกันนะครับ นี่ซาร่าแอบเปิดดู ซาร่าสั่งเบอร์เกอร์เนื้อมา ผมก็สั่ง lamb นะครับ บางคนก็สั่งเป็นแบบเบอร์เกอร์ไก่ทอดอะไรอย่างนี้ ของผมสั่งเป็นแซลมอน ก่อนที่เราจะไปตะลุยกันต่อที่ Pinnacle Lookout นะครับ ก็เป็นโซนของ National Park นี่แหละ ผมก็ต้องขับพาทุกคนไป เพราะว่า รถของเบนเบนกับปาร์เกอร์เนี่ยเขาก็จอดไว้ที่คาราวานใช่ไหม <laughs> ออกมายาก บรรยากาศโอเคนะครับ วันนี้ที่ผมออกมาเนี่ยมันจะร้อนหน่อยๆ แต่ก็ยังมีลมก็ยังโอเคยังคือลมมันจะเย็นแต่แดดมันจะร้อน แล้วตอนเราไปเนี่ยก็คนก็ไม่ค่อยเยอะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมาตั้งแต่เช้าตรู่หรือเปล่า มาตอนอากาศยังเย็นๆนะ เราไปตอนที่อากาศมันจะเริ่มร้อนขึ้นมาหน่อย ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายให้ดีนะครับ อันเนี้ยเขาเหมือนเราคุยกันว่าปกติเราก็ไปไป trail ไป track ไป hiking ที่ต่างๆนะครับ
Parker find his home.
<laughs> เจอรู <laughs> เจอบ้านต้นไม้
Parker gonna stay here tonight.
<laughs> แต่ว่าที่เนี้ยมันก็จะมีความ advance ขึ้นมาหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ต่ำสูงที่ค่อนข้างเยอะ มันต้องปีนปีนหินขึ้นไปอะระดับหนึ่ง แต่ไม่ถึงกับขนาดจะต้องแบบ rock climbing ขนาดนั้น แต่แค่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้คล่องแคล่วหรือถนัดอะไรเงี้ย แต่งตัวมาเอาของมาไม่พร้อมนี่คุณอาจจะลำบากหน่อย เนี่ยครับ คือร้อนนะ ร้อนอยู่ แล้วก็พอเดินมาถึงจุดมันที่จะเห็นวิวได้หน่อย เราก็จะต้องหาที่พักกัน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่ารำคาญมากๆนะครับ ของวันนั้นเนี่ย คือแมลงวัน หลายๆคนไม่รู้ว่าแมลงวันที่ออสเตรเลียเนี่ยมัน อ่ามันน่ารำคาญมากนะครับ มันไม่ได้มาแค่ตามร้านอาหารมาตอมข้าวนะ มันจะมาตอมเราครับ เพราะว่ามันร้อน มันร้อนแล้วมันไม่มีน้ำเลยที่นั่นมันแห้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันต้องการน้ำจากร่างกายคนเวลาเราเดินผ่านเนี่ย มันก็จะมาเกาะตามตัว เกาะ มันจะเข้าไปในหูเรา เข้าไปในจมูก เข้าไปในปากอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเดินก็ <laughs> คุยเยอะๆก็ต้องระวังหน่อย อ่า แต่นี่เราขึ้นมาถึงตรง Pinnacle สูงสุดแล้ว ก็วิวดีนะครับ ลมดีมาก นี่ผมก็ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้นะครับ หมวกจะปลิว <laughs> หมวกจะปลิว ก็นี่ดูบรรยากาศนะครับ สวยงามมากนะ เป็นวิวที่เราเดินมา สองจุดหนึ่ง กิโล สองจุดหนึ่ง กิโล เอาจริงๆ ถ้าคุณไปวิ่งอะไรเงี้ย ก็ปกตินะ สนามรอบหนึ่งอะไรเงี้ย สองโล
You good?
อ่า
Happy?
ที่สนามที่ผมไปวิ่งอะไรเงี้ย แบบ หนึ่ง โล สอง โลอะไรเงี้ย แต่ที่นี่พอ สอง โลมันเป็นจังหวะต้องขึ้นต้องปีนต้องอะไรเงี้ย มันเลยค่อนข้างเหนื่อยกว่านะ ก็สนุกดีนะครับ ถือว่าเป็นการได้ออกกำลังกายด้วย แล้วก็ work out เพราะฉะนั้นเนี่ย มื้อเย็นเราก็กินได้อย่างเต็มที่นะครับ นี่ก็เป็น Pinnacle อันนี้รอบที่สองแล้ว จริงๆ ผมเคยไปมารอบนึงแล้วนะครับ รอบนี้ก็สนุกดี อ่ะ อันนี้ร้าน Salingers นะครับ เป็นคาเฟ่นะ อันนี้เป็นทริปวันที่ผมกลับแล้ว ผมไปแคมปิ้งแค่นิดหน่อยแล้วก็กลับนะครับ คาเฟ่ร้านนี้ถือว่าโอเคนะ ถ้าเกิดว่าทางกลับมาจากแกรมเปียนกลับมาที่เมลเบิร์นเนี่ย ก็แนะนำนะครับ สามารถแวะได้ เอ่อ มันมีความเก่านะครับ ตึกเนี้ยน่าจะร้อย ร้อยกว่าปีแล้วนะครับ มันมีป้ายข้างๆบอกเลยว่าเป็นตึกแบบ Heritage มีการตก มีการแบบว่าต่อเติมเพิ่มอะไรยังไงบ้างนะ นี่ผมก็พามาดูนะครับ บรรยากาศดีจริงๆมีน้องแมวด้วยนะครับ น้องแมวชื่อไมเคิลนะครับ ไมเคิลมาจาก Post Office ใกล้ๆ นี่เรามานั่งอยู่ข้างหลังนะ นี่กาแฟก็โอเค แล้วก็มีตัวของ special ต่างๆนะครับ หมอกในบอร์ดอยู่ นี่สั่งอะไรกันมาบ้าง นี่น่าจะเป็นมอคค่านะครับ ใส่ไอติมมาให้ด้วยนะ คนก็สั่งกาแฟกันนะครับ เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยมาจากแคมปิ้ง แล้วก็ไปทะเลสาบ ไปอะไรต่างๆ นานามากมายนะครับ ก็เหนื่อยกันพอสมควร นี่ sausage roll คืออร่อยนะครับ แล้วสิ่งที่ผมชอบก็คือ tomato relish นะครับ มันอร่อยกว่าซอสมะเขือเทศอ่ะ แล้วก็ไอ้แซนด์วิชเนี่ยมันเป็นแซนด์วิชแบบซอสรัสเซีย มีแบบว่าเป็นแบบเหมือนแบบเป็นผักกาดอะไรเงี้ย โคตรอร่อยเลย แล้วก็ avo นะครับ toast smash avo scramble egg อะไรอย่างงี้นะ อันนี้น่าจะเป็นตัวของ poach egg poach นะครับ egg benedict อะไรเงี้ย ก็
See? Full time second grader.
ดูดี นะครับ ซอสมาแบบฉ่ำๆ
Mm.
อ่า แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวของ crumpets นะครับ crumpet มันคล้ายๆกับ
I mean, they've
แพนเค้กอะไรประมาณนี้นะ ก็จบแล้ว นะครับทริปนี้ก็
probably the best eyeliner I've been with,
มี
but
อะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นนะครับ ภายในเวลาแค่ สามสี่ วัน ก็สนุกดีนะครับ สไตล์แคมปิ้ง Aussie ก็ประมาณนี้แหละ แล้วคุณล่ะครับชอบไปแคมปิ้งกันที่ไหน